ตายแล้วเป็นห่วงมากการที่เล่นโทรศัพท์มือถือบ่อยๆจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงหรือเปล่าหรือต้องมาหานี่เลยค่ะทีมอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมเฉพาะใบหน้าจากธีรพรคลินิก by หมอชลธิศสวัสดีค่ะหมอชลธิศค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมอนุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์หนูอยากรู้นิดนึงกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมันคืออะไร
สมมติเราหลับตาเนี่ยเวลาเราจะลืมตามันจะมีกล้ามเนื้ออยู่มัดหนึ่งเรียกว่ากล้ามเนื้อเลเวเตอร์
เออ
นะครับก็พอลืมตาปุ๊บกล้ามเนื้อมันก็ดึงขึ้นสองข้างต้องเสมอกัน
อ่า
ถ้าข้างใดข้างหนึ่งมันหย่อนเราก็เรียกว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
จริงไหมที่บอกว่าเล่นมือถือเยอะๆเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้
เอ่ออันนี้เอาจากประสบการณ์ของผมนะผมทำตามาทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าสี่สิบปีจะมีคนกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงจริงๆเลยเป็นโรคตาเลยนะครับร้อยคนเนี่ยจะมีสักคนเดียว
อืม โอ้โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยมาหาผมผมต้องส่งให้จักษุแพทย์
อ่า หมอนุ้ย
นะจักษุแพทย์เท่านั้นที่จะทำได้สมบูรณ์แบบ
อาจารย์นุ้ยค่ะหมอนุ้ยค่ะถามนิดนึงวิธีการรักษาหรือเทคนิคการรักษาตาอ่อนแรงของทางอาจารย์นุ้ยกับหมอชลธิศเนี่ยทำยังไงคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนเลยว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยค่ะมีหลายสาเหตุเนาะแต่สาเหตุที่เราเจอกันได้บ่อยๆเนี่ยค่ะเกิดจากความยืดของตัวกล้ามเนื้อนะคะ เหมือนหนังสติ๊กเนาะพี่ก้องเราใช้ทุกวันทุกวันนะคะมันก็เริ่มแรงลดลงหย่อนยาน
อืม หย่อนลงโอ้ใช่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 
ค่ะ ค่ะหย่อนยานขึ้นนะคะเอ่อเทคนิคในการผ่าตัดของที่นี่ค่ะก็เลยจะต้องตัดกล้ามเนื้อที่มันหย่อนยานและดูยืดออกเนี่ยค่ะให้สั้นลงพอสั้นลงอะค่ะมันจะเกิดเหมือนแรงเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะเหมือนถ้าเราเจอหนังสติ๊กย้วยๆยาวๆค่ะเราตัดออกครึ่งหนึ่งหนังสติ๊กอันนั้นก็จะดูเหมือนเอ่อมีแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืมแล้วขั้นตอนรักษายากไหมหมอ
ขั้นตอนการรักษานะคะถ้าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะที่เกิดจากการยืดของกล้ามเนื้อนะคะการรักษาส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องจบลงที่การผ่าตัดค่ะขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะเราก็สามารถทำร่วมกับการทำตาสองชั้นไปได้เลยและตัดกล้ามเนื้อออกบางส่วนนะคะเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นทำให้สามารถยกและตาเราลืมได้มากขึ้นค่ะ
ถามนิดนึงหมอนุ้ยขาการเตรียมตัวของคนไข้เนี่ยต้องเตรียมตัวไงบ้างก่อนจะมาหาหมอนุ้ย
ค่ะก่อนอื่นนะคะถ้าสงสัยอะค่ะว่าตัวเองเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะแต่ยังไม่เคยได้รับการวินิจฉัยเนี่ยก็แนะนำให้ไปพบหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะเพื่อที่จะแยกว่าคุณเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงจริงหรือเปล่านะคะแล้วเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงที่เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะเพราะว่าแต่ละสาเหตุเนี่ยการรักษาก็จะต่างกันนะคะ
อืม
ถ้าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงจากสาเหตุของการหย่อนของตัวกล้ามเนื้อตาเนี่ยค่ะก็จะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะ
และหลังทำสามารถใช้ชีวิตได้เลยไหมอาจารย์หมอ
คนไข้หลังผ่าตัดตาส่วนใหญ่นะคะ จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ อาจจะว่าแผลเนี่ยห้ามโดนน้ำในคนที่กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมากๆอะค่ะ หลังทำเนี่ยจะรู้สึกว่าเห็นโลกกว้างขึ้นทันทีนะคะ โดยเฉพาะในลานตาด้านบนนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกมั่นใจและปลอดภัยขึ้นเวลาใช้ชีวิตอะค่ะ เช่นการขับรถ การเดินขึ้นข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหมอชลธิศค่ะถ้าเราไม่อยากเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงต้องป้องกันตัวยังไงบ้างคะ
คนที่ใช้คอนแทคเลนส์เนี่ยแล้วก็ยืดเข้ายืดออกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องเอ่อดึงเบาๆหน่อย
อืม
นะก็ใช้ เอ่อเลนส์น้อยหน่อยนะครับ
อืม
สิ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือว่าเราต้องใช้สายตาปกตินะต้องมองไกลตามปกติ เห็นไหมที่เคยบอกดูเขียวๆดูท้องฟ้าดูอะไรมันมันเป็นการบริหารกล้ามเนื้อตาด้วย
อ๋อ โอ้ตายแล้วนี่ได้ความรู้มากเลยนะคะจากหมอนุ้ยแล้วก็อาจารย์หมอชลธิศนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
อาจารย์หมอคะขอบคุณนะคะทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะศัลยกรรมเฉพาะใบหน้าจากธีรพรคลินิกบายหมอชลธิศมากๆเลยน้องไดและหมอกล้อง
ครับขอบพระคุณครับ
ต้องมาลองปรึกษาดูนะคะที่นี่เลยนะคะลองดูเลยนะคะ